แยกเครื่องปรุงต่างหาก หอม ปลาร้าน้ำ เฮ้ Where you come from? Australia. Australia. โอ้ ปรบมือให้ฝรั่งออสเตรเลีย ขึ้นข้างบนเลย มามามา มา
โอเค หันหน้าหารูปนะครับ
ขอบคุณมาก มาดามชื่ออะไร คุณนิสา มาพร้อมกับมิสเตอร์รอย come from
Oh, you're going to ask me a question?
ครับขอพี่ทหารไปช่วยกปพรทางนู้นด้วย
Oh, I'm very happy to be in Thailand.
พี่ เสมียนตรา จังหวัดมารับเงินบริจาคแล้วนะ ครับ
It's my favorite country,
ขอเสียง ปรบมือต้อนรับพี่เสมียนตราจังหวัด
and people make you very welcome here.
หน่อยครับ
So I
อ้าว
help the people too if I can.
ร่วมด้วยช่วยกันบูรณาการหลายหน่วยงาน
ผมรักไทยแลนด์
Huh?
Can you say ผมรักไทยแลนด์ ผมรักไทยแลนด์
Oh, ผมรัก Thailand, number one.
ครับ เอา แยกประเภทนะครับ มาม่าก็มามือ อำเภอเมืองมาแล้วนะครับหนึ่งรถ10 ล้อ กี่รถ10 ล้อนะสองรถ10 ล้อ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ กล้องนะครับ โทษ
ดูของที่จะเสียหายก่อนนะครับอันไหนที่จะโดน
อ๋อนี่ละเนี่ยผู้หญิงข้างขึ้นกันนี่แหละ
เอาหมดแล้ว
วัดหรือเปล่า เอาวัดช่วยกัน เออเนี่ย
ก็นะครับ โทษโทษ
ได้ยินเสียงรถเลยเขากำลังปล่อยขบวน